คุณเคยเจ้าชู้ไหมก่อนแต่ง
เคย หลังจากที่คบกับเขามา6-7 ปีแล้วทะเลาะกันหนักจนรู้สึกว่าเฮ้ยเรามานั่งคิดว่า ทำไมผู้หญิงคนนี้ไม่เต็มร้อยในสิ่งที่เราคิดเลยวะบอกเลิกเขาแล้วหนูก็แบบ ออกไปแรดเลยถือว่ากูบอกแล้วว่าเลิกแล้วห่างกันโอเคจบ
ไปได้นาน
ไปได้ประมาณ 4-5 เดือน
แล้วเป็นไง
เกม
เจ
เหนื่อยตรงที่ว่าเราไปหา choice ใช่ไหมล่ะตอนแรกมี choice เดียวคนนี้อยากได้รองเท้าคุณคนนี้คนนี้อยากไปกินข้าวคุณคนนี้อยากไปดูหนังแล้วหนูก็แบบ
หัว
โอ้โหอะไรวะการเป็นคนเจ้าชู้ทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้วะเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเราเลิกไฟเดียวไง
เพราะตอนนั้นเขากำลังเตลิดเลยกำลังแบบหล่อมากหล่อมาก
ไป หนูหลับอยู่มันเอามือหนูไปสแกนโทรศัพท์ มันก็เด้งขึ้นมาทีเนี้ยข้างในนั้นน่ะหนูคุยกับใครอะไรยังไง มันรู้หมด
นี่มือแฉะเลยเนี่ยพอเล่าเรื่องนี้
แล้ว
ใช่เหรอ
รอจนเราตื่นสักพัก
อยู่ในรถ
น้ำตาคอเบ้าเหมือนหนูคิดว่าหันมานึกว่าองค์กรอูลง หน้าแดงหูแดง คุยกับใคร
นี่
อะไรอะคุยกับใครอะไรหนูเห็นมาแล้วนะในโทรศัพท์อะคลิปหายแล้วคลิปหายแล้วเราคุยอยู่ 4-5 คนอะมันเข้าไปดูหมดเลยไม่ได้ตอบเลย
อืมคุยเยอะค่ะ
หนูก็เลยเคลียร์เขาตรงนั้นเลยหนูโทรไปเคลียร์แต่ละคนตรงหน้าเลยต่อหน้าเลยว่า
ต่อหน้าต่อหน้าเลิกกัน
โอเคจบนะจบนะเพราะหนูยังไม่ได้มีสายสัมพันธ์อะไรแค่แบบ
ไม่ได้ แค่คุยอยากลองอยากลอง
คุยอะอยากลองอะ สุดท้ายก็คือจบ
แล้วจบในรถนั้นนะ
ครับ
คือเคลียร์ต่อหน้าเขาหมดทุกๆคน
ไอ้ปอดแหก